สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแนะนำสินค้าจากบริษัท Threebond VIB Sale ประเทศไทยจำกัดค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอะคริลิกกันซึม และอะคริลิกกันซึมสะท้อนความร้อนค่ะ อะคริลิกกันซึม เป็นอะคริลิกกันซึมผสมเสร็จพร้อมใช้งานค่ะ ผลิตจากโพลิเมอร์สังเคราะห์สูตรพิเศษกันน้ำค่ะ ซึ่งตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะ ป้องกันการรั่วการซึม และมีความยืดหยุ่นสูง มีสารป้องกันและยับยั้งการเกิดเชื้อราด้วยค่ะ พร้อมทั้งนะคะ ยังมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการหยุดปัญหารั่วซึมด้วย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณดาดฟ้าหลังคาบ้านค่ะ หลังคาบ้านอาจจะเป็นหลังคากระเบื้อง หรือหลังคาเหล็กก็ได้เช่นกันนะคะ ผนังบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ ต่างกันที่อะคริลิกกันซึมสามารถสะท้อนความร้อนได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองนี้นะคะ มีอายุการใช้งานนับ10 กว่าปีเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองและสาธิตการใช้งานสินค้ากันนะคะ ขอเชิญช่างผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คืออะคริลิกสะท้อนความร้อนค่ะ ซึ่งเนื้อของอะคริลิกสะท้อนความร้อนจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามี3สีให้คุณได้เลือกค่ะ สีขาว สีเทา และสีเขียวนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะทำการเคลือบผิว เราจะต้องทำความสะอาดบริเวณที่เราต้องการเคลือบผิวเพื่อป้องกันการรั่วการซึมก่อนนะคะ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะทำการเคลือบผิวเพื่อป้องกันการรั่วการซึม เราจะต้องใช้ HB Hybrid Elastic ของเรายาแนวรอยต่อก่อน ช่างของเรากำลังทำการยาแนวด้วย HB Hybrid Elastic ค่ะ เมื่อเราใช้ HB Hybrid Elastic ยาแนวบริเวณที่เป็นรอยต่อ เพื่อลดการสั่นสะเทือน อาจเป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดการแตกร้าว แต่ HB ของเราจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะ และมีความยืดหยุ่นสูงนั่นเองค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วรอให้แห้งประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอ HB Hybrid Elastic แห้งนะคะ เราจะใช้น้ำยาประสานคอนกรีตทาเคลือบผิวค่ะ เมื่อเราใช้น้ำยาประสานคอนกรีตเพื่อเสริมแรงยึดเกาะแล้วนะคะ เราจะรอให้ แห้งประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทาอะคริลิกกันซึมสะท้อนความร้อนค่ะ ซึ่งมีให้เลือก 3 สีอย่างที่ท่านได้ทราบไปนะคะ สีเทา สีเขียว และสีขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ช่างผู้เชี่ยวชาญของเราเลือกใช้สีไหนดีคะ สีเทาค่ะ ซึ่งจะช่วยสะท้อนความร้อนลดอุณหภูมิภายในบ้านได้ 95% เลยนะคะ เมื่ออะคริลิกกันซึมของเราแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสามารถป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมได้ค่ะ มาดูกันสิคะ นี่แหละค่ะ เมื่อทาอะคริลิกกันรั่วกันซึมจากเบสบอนแล้วนะคะ จะสามารถป้องกันการรั่วกันซึมได้ค่ะ เมื่อต้องการผลิตภัณฑ์ป้องกันการรั่วการซึม อย่าลืมนึกถึงเบสบอนของเรานะคะ